แอบถ่ายแสงเหนือนะคะ อันนั้นเป็นเครื่องบินหรือดาวล่ะ ริบหรี่ริบหรี่นะ ก็ไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะ เป็น โอ๊ย ตายละ เป็นลางๆ เห็นไหม แต่ก็ยังมีความเขียวๆอยู่บ้าง น่าจะรอให้มันดึก นี่ โอ้ย ฟูลมูนนะ วันนี้สวยมากๆ แล้วก็มีเจ้าแมวเหมียววิ่ง ดีดนะลูก <laughs> ดีดพระจันทร์เต็มดวงอะลูก ฮะ เยอะ ดีใจเหรอลูก เหมียวเหมียวเหมียว แน่แน่เก่งเก่ง เก่ง ไม่ค่อยชัดน่ะ มันยังไม่ชัดมาก ยังไม่ อ่า นี่นี่นี่ก้อนนี้ ก็เขียวอยู่นะ